อ้าวทำอะไรเนี่ย
ส่งแก๊ปให้ลูกค้าจ้า กับคันหน้าดินอิเล็กต้าเมจิกเชียน 9 ฟุต 5 คัน 10 ฟุต 5 คัน ในราคาไม่ถึงพัน จัดไป มา งัดสิจ้ารออะไร อันนี้ 10 ฟุต เอ้ยยะ มา อันนี้จะเป็นคันหน้าดินนะคะ ที่ลูกค้า ตั้งงบไว้ในจำนวนจำกัด แต่ว่าจะจัดกันก็ไม่แน่นะคะ ว่าไปอย่างเงี้ยใส่เวทอย่างเงี้ยสะใจแค่ไหน อันนี้เป็นตัว 10 ฟุตนะคะ ด้ามก๊อกเคลือบให้เรียบร้อย ตัว 10 ฟุตเนี่ยจะอยู่ที่ 1,090 บาท ส่วนตัว 9 ฟุตเนี่ย 990 บาท อันนี้ลูกค้าสั่งอย่างละ 5 คันไว้โอนมาจำไว้ เดี๋ยววันนี้เราส่งให้นะคะ ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ใครที่มองหาคันหน้าดินราคาประหยัดนะคะ จัดด่วนนะคะกับ Electa Magician นี่ แบงค์สวยไกด์ใหญ่ งัดได้เหมือนเมื่อตะกี้เลยนะคะ เวทอยู่ 25 50 ปอนด์นะคะ จัดด่วนๆในราคา 1,090 บาท ค่าส่ง EMS ครั้งละ 100 บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่ง เท่านั้นนะจ๊ะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 จ้า